OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า ห้า ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ไอ ดี at over underscore top up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV แล้วคุณอยู่กับเกม FC Mobile นั่นเองนะครับวันนี้จะมาจัด top หกนะครับสำหรับตำแหน่ง เค จี หรือว่าผู้รักษาประตูนะที่มีการตอบสนองดีที่สุดนะครับ การตอบสนองก็คือ ยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่น <laughs> มีเพื่อนนะครับดีดขี้มูกใส่เรานะคือ <laughs> เวลาดีดขี้มูกใส่เราสมมุติว่าเราเห็นใช่ไหมปั๊บเราจะพยายาม reflex ฮะหลบนะครับ ก็คือแบบการตอบสนองนะบางคนแบบขี้มูกโดนหน้าผากแล้วยังไม่รู้เรื่องนะเพิ่งเฮ้ยนี่ขี้มูกนี่หว่าคือนี่คือการตอบสนองไม่ดีนะคือตอบสนองดีคือต้องพยายามกระตุกนะครับก็แบบพยายามหลบนะครับเหมือน reflex อะไรประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับ การตอบสนองดีไม่ได้ไม่ได้แปลว่าผู้รักษาประตูคนนั้นจะเก่งที่สุดนะทุกคนแต่วันนี้มาจัดให้ดูนะครับว่า top หก การตอบสนองดีนะครับ มีใครบ้างนะครับ ถามว่าการตอบสนองดีมันมีผลไหมมันก็มีผลนะสมมติเวลาลูกยิงมาก็คือแบบเออมันตอบสนองดีเวลาลูกจ่อๆอะไรนี่อาจจะมีแบบเซฟปาฏิหาริย์ที่กระโดดไปพุ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเคนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมอันดับที่หกกันเลยฮะมาครับอันดับที่หกนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะเดี๋ยวมาตัวแรกเป็นสเตเกนนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดไวๆหน่อยนะครับเพื่อคลิปจะไม่ยืดยาวนะเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะครับนี่ครับส่วนสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับความถนัดเท้าซ้ายสี่ขวาห้านะครับ ก็ การพุ่งตัวครับเก้าสิบสองนะครับการคุมตำแหน่งเก้าสิบสองนะครับแล้วก็การรับเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็การตอบสนองครับทำไปที่เก้าสิบเจ็ดการเตะเก้าสิบห้านะครับสภาพร่างกายเจ็ดสิบหกเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูพลังแฝงกันฮะให้มาเป็นสับขาหลอก แล้ว หลบออกนะฮะอืม ห้า skill เออพลังแฝงไม่มีใช่ไหม ไม่น่ามีนะฮะก็นี่ครับราคาอยู่ที่ประมาณสี่ล้านนะฮะสี่ล้านนะครับก็ ติดอันดับหกไปนะฮะเดี๋ยวไปดูอันดับหกตัวที่สองกันเลยครับผมมาครับอันดับหกนะฮะตัวที่สองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าไอ้แปดสิบเก้านะเป็น กิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับ เนาะเป็นแคลร์นะครับผมส่วนสูงสูงค่อนข้างดีนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับความถนัดเท้าซ้ายห้าขวาสามจากแคนาดานั่นเองนะครับ ก็การพุ่งตัวครับทำไปที่เก้าสิบสองนะครับการควบคุมตำแหน่งเก้าสิบเอ็ดแล้วก็การรับครับ แปดสิบเจ็ดฮะแล้วการตอบสนองครับเก้าสิบเจ็ดการเตะแปดสิบสองนะครับสภาพร่างกายนะครับ แปดสิบเอ็ดนะครับผม นี่ฮะ อืม สับขาหลอกแล้วหลบออกนะครับ เออ นะครับ มันคือพลังแฝงใช่ไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ น่าจะใช่นะครับ เนาะ อ่ะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านนะตอนนี้นะก็ ยังไม่มีคนขายนะทุกคนนะครับ ติด top หกไปเดี๋ยวไปดูตัวที่สามกันเลยฮะ มาครับ อันดับที่สามนะฮะ เอ้ย อันดับที่หกตัวที่สามนะครับ ได้แก่ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับ คือโคเบลนั่นเองนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ความถนัดเท้าซ้ายสามขวาห้าเนาะ นี่ฮะ การพุ่งตัวครับ เก้าสิบสี่ การควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบสาม ครับ การรับบอล เก้าสิบสอง แล้วก็การตอบสนองครับ เก้าสิบเจ็ด และการเตะครับ แปดสิบสอง แล้วก็สภาพร่างกายครับ เจ็ดสิบแปด นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูพลังแฝงกันนะฮะ พลังแฝงก็ความเป็นผู้นำแล้วก็ขว้างลูก ไก่นะครับ อันแรกนี่สับขาหลอกแล้วหลบออกน่าจะเป็นท่า skill นะ เออ เป็นท่า skill นะ ผมก็ไม่อ่านนะ มีข้างล่างนะครับ อ่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านนะครับ สาม ล้าน สามล้านแปด ประมาณนี้นะครับ ก็ติด top หกไปนะครับ เดี๋ยวไปดู top หกอีกหนึ่งตัวกันฮะ มาครับ top หก ตัวที่สี่ครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ โอ วี อาร์ ค่อนข้างเยอะนะฮะ เป็นเอเดอร์สันนะครับ ส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ความถนัดเท้าซ้ายห้าขวาสามนั่นเองนะครับ อืม การพุ่งตัวครับ เก้าสิบเจ็ด นะครับ การควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบเจ็ด การรับ เก้าสิบสาม นะครับ การตอบสนอง เก้าสิบเจ็ด นะฮะ การเตะค่อนข้างดีเลย หนึ่งร้อยสอง ครับ สภาพร่างกาย แปดสิบหก ฮะ ส่วนพลังแฝงครับให้มาส่งลูกไก่นั่นเองนะครับ วางบอลน่าจะแม่นๆอยู่นะ ก็ เดี๋ยวมาดูราคากันครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ล้านนั่นเองนะครับ ก็ติด top หกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายตัวที่ห้าของเรากันฮะ มาครับ อันดับที่หก ตัวที่ห้า ตัวสุดท้ายของเรานะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ได้แก่ อาริซงเบเกอร์นั่นเองนะครับ พี่หมี พ่อหมีของเรานั่นเองนะครับ ส่วนสูงฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ความถนัดเท้าซ้ายสามขวาห้านั่นเองนะครับ การพุ่งตัวฮะ เก้าสิบสี่ การควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็การรับบอลนะครับ เก้าสิบสาม การตอบสนอง เก้าสิบเจ็ด ฮะ การเตะ เก้าสิบสาม แล้วก็สภาพร่างกายครับ เจ็ดสิบเก้า เนาะ ส่วนพลังแฝงครับ ขว้างลูกไกลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูราคากัน ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ top หก เดี๋ยวไปดูอันดับที่ห้ากันเลยครับ
มา
ทุกคนอันดับที่หกนะครับ ก็ตกหล่นไปหนึ่งตัวนะครับ ได้แก่นะครับ ปีเตอร์สไมเคิลนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะ ตำนานจาก ยูไนเต็ด ผีแดงนะครับ ปีศาจแดง เอ้ย ไม่ใช่ปีศาจแดงดำนะครับ อ่า แฟนผีนะฮะ ส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ความถนัดเท้าซ้ายสามขวาห้านะครับ จากเดนมาร์กนะครับ พลังงานให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ให้มานึกว่า เล่นตำแหน่งอื่นนะฮะ นี่ครับ การพุ่งตัว เก้าสิบสาม การควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบ ครับ การรับบอล แปดสิบแปด แล้วก็การตอบสนองครับ เก้าสิบเจ็ด การเตะครับ แปดสิบเก้า เนาะ สภาพร่างกายครับ แปดสิบ นะฮะ พลังแฝง ให้มาหนึ่งอย่างนะพยายาม เตะมุมนะฮะ อืมพยายามเตะมุม ก็ พลังแฝงอันนี้ผมก็งงๆอยู่นะใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ส่วน ทางด้านของราคานะกำลังหยุดเทรนขาขึ้นเลยนะครับสี่สิบสองล้านถึงสี่สิบหกล้านนั่นเองนะครับก็ติด top หกไปฮะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลย ที่อันดับที่ห้าของเรานะครับอันดับที่ห้าตัวแรกนะครับก็ จะเป็นเอเดอร์สันนะครับก็ จะมีอันดับร่วมอยู่สองตัวนะ top ห้านะครับก็ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่นะส่วนสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดและความถนัดเท้า ซ้ายห้าขวาสามนั่นเองนะครับส่วนการพุ่งตัวครับทำไปที่เก้าสิบแปดนะครับการควบคุมตำแหน่งเก้าสิบแปดแล้วก็การรับบอลครับเก้าสิบสี่แล้วการตอบสนองเก้าสิบแปดนะฮะแล้วก็การเตะหนึ่งร้อยสามครับสภาพร่างกายแปดสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ส่วนพลังแฝงครับส่งลูกไกลนะครับ ส่วนทางด้านของราคาอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ดล้านนั่นเองนะครับติด top ห้าไปเดี๋ยวไปดู top ห้าตัวที่สองกันฮะ มาครับ top ห้าตัวที่สองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองนะครับเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับเป็นเบคนะครับส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ ความถนัดเท้าซ้ายสองขวาห้านะ เออจาเมกานะครับตัวนี้ผมไม่เคยเห็นหรอกนะฮะ อ่าการพุ่งตัวครับเก้าสิบหกนะครับการควบคุมตำแหน่งครับเก้าสิบเจ็ดเออ stat ก็ดูดีอยู่นะการรับบอลนะครับแปดสิบเจ็ดแล้วก็การตอบสนองครับ เก้าสิบแปดนะครับการเตะเก้าสิบเอ็ดสภาพร่างกายแปดสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ มาดูที่พลังแฝงครับไม่มาสองอย่างครับส่งลูกไกลแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองเดี๋ยวไปดูราคากันนะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านนะครับนะตอนนี้เนาะก็ติด top ห้าไปนะครับเดี๋ยวไปดู top สี่ของเรากันเลยนะครับ มาครับทุกคน top สี่ของเรานะครับก็จะมีสองตัวร่วมกันนะฮะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่นะครับเป็น อาริซงเบเกอร์นั่นเองนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับความถนัดเท้าซ้ายสามขวาห้านะครับการพุ่งตัวฮะเก้าสิบหกการควบคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยครับการรับบอลเก้าสิบห้าและการตอบสนองครับเก้าสิบเก้าการเตะเก้าสิบห้านะครับสภาพร่างกายแปดสิบเอ็ดนะครับพลังแฝงให้มาขว้างลูกไกลนั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีแจกฟรีเนาะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกล้านนะยังไม่มีใครขายนะครับก็ติด top สี่ใบนะครับเดี๋ยวไปดู top สี่ตัวที่สองกันเลยฮะ top สี่นะครับตัวที่สองนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ ได้แก่ปีเตอร์เช็คนั่นเองนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับความถนัดเท้า ซ้ายห้าขวาสามนั่นเองนะครับ การพุ่งตัวครับเก้าสิบแปดนะครับการควบคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยและการรับบอลครับเก้าสิบแปดการตอบสนองครับเก้าสิบเก้าการเตะเก้าสิบนะครับแล้วก็สภาพร่างกายครับแปดสิบห้านั่นเองเนาะ พลังแฝงให้มาสองอย่างครับขว้างลูกไกลแล้วก็เล่นเพื่อทีมเนาะ ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสอง ล้านนะครับ ก็ถือว่าราคา ยังแรงอยู่พอสมควรนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูอ่า top สามของเราเลยนะครับ มาครับอันดับที่สามนะครับก็จะมีหนึ่งตัวนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับเป็นการ์ดอ่าฮีโร่นะครับเป็น คัมโปสนะครับส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นผู้รักษาประตูได้นะครับ ความถนัดเท้าซ้ายสี่ขวาห้านะครับจากเม็กซิโกนะครับ เนาะการพุ่งตัวนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยสามนะครับนี่แหละส่วนสูงไม่เกี่ยวนะครับใส่เดี่ยวได้หมดนะฮะการควบคุมตำแหน่งเก้าสิบนะฮะการรับบอลเก้าสิบสามครับการตอบสนองหนึ่งร้อยครับการเตะเก้าสิบเอ็ดสภาพร่างกายก็ดีครับ เก้าสิบเอ็ดเช่นกันเนาะ ส่วนพลังแฝงก็ให้มาสองอย่างครับร่างกายแข็งแรงความเป็นผู้นำนั่นเอง ส่วนราคาครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ล้านนะครับสำหรับคัมโปสนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปดู top สองกันเลยครับผม สองเราได้แก่ เอ็กวิน วานเดอร์ซานั่นเองนะครับก็เป็นนาซาของเรานะครับ อ่า โอ วี อาร์ ครับเก้าสิบหกนะครับการพุ่งตัวเก้าสิบเก้าครับการควบคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยหนึ่งการรับบอล เก้าสิบแปดนะครับการตอบสนองหนึ่งร้อยสองครับการเตะเก้าสิบห้าแล้วก็สภาพร่างกาย แปดสิบสามนั่นเองนะครับ ส่วนพลังแฝงครับให้มาขว้างลูกไกลนั่นเองนะฮะ ส่วนราคาครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยสิบสองล้านโอ้โหแพงเอาเรื่องนะครับตึงจัดนะครับถือว่า ยังไงก็เป็นโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับ เอ็กวิน ฟานเดอร์ซานะครับหรือว่านาซานะฮะก็ติด top สองไปเดี๋ยวไปดูอันดับที่หนึ่งกันได้เลยนะครับเพื่อนๆมาครับอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะใน สายการตอบสนองนะครับได้แก่ โรมัน บูกี้นั่นเองนะครับส่วนสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะความถนัดเท้าซ้ายสองขวาห้านะครับจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ก็การพุ่งตัวหนึ่งร้อยสองครับการควบคุมตำแหน่งเก้าสิบสามแล้วก็การรับบอลเก้าสิบสี่เนาะการตอบสนองหนึ่งร้อยสามครับแล้วก็การเตะ แปดสิบเจ็ดสภาพร่างกายแปดสิบเจ็ดฮะ พลังแฝงให้มาหนึ่งอย่างครับเล่นเพื่อทีมนะครับอืมใครๆก็อยากเล่นเพื่อทีมนะทุกคนก็ราคาอยู่ที่หกสิบล้านถึงหกสิบสี่ล้านนะครับนี่ก็เป็น ทั้งหมดนะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะที่มีการตอบสนองดีที่สุดนะครับ ไม่ ไม่ได้หมายความว่าเก่งที่สุดนะการตอบสนองที่ดีที่สุดนะครับก็มันต้องรวมปัจจัยหลายอย่างนะครับแต่ถ้าวัดกันที่การตอบสนองก็นี่นะครับจัดมาให้ทั้งหมด top หกนะฮะก็คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เจอกัน คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ